กราบนมัสการและสวัสดีครับ ผมกิตชัย เอื้อเกษม นักวิจัยของสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยหรือดีรีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การนำเสนอเรื่อง พุทธสถาน หรือพุทธอาณาจักรโบราณ หรือเปิดกรุพุทธอาณาจักรโบราณอีกวาระหนึ่งนะครับ ในครั้งที่แล้วผมได้นำเสนอเรื่องราวของพระเจ้าชัยวรมันที่7และบุคคลอีกสองท่านคือมเหสีของท่านอีกสององค์นะครับ ที่เป็นผู้ผลักดัน ให้พระองค์ เปลี่ยนจากการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาเป็นการนับถือศาสนาพุทธมหายานนะครับ หลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่า พระองค์ทรงเป็น เอกอัคร พุทธศาสนูปถัมภกผู้ยิ่งใหญ่นั้นนะครับ อยู่ในจารึกมากกว่า1ชิ้น ซึ่งเราจะพบจารึกเหล่านี้ได้หรือกลุ่มจารึกเหล่านี้ได้ ในสถานที่ที่เราเรียกกันว่าอโรคยาศาลา หรือธรรมศาลานะครับ เป็นที่ทราบกันว่า พระเจ้าชัยวรมันที่7ได้ทรงสร้างอโรคยาศาลา102แห่งทั่วราชอาณาจักรของพระองค์นะครับ แล้วก็ในประเทศไทยอย่างน้อยก็พบแล้วนะครับ ขอแก้ตัวเลขจาก7แห่งเป็น20แห่งนะครับ แล้วก็หนาแน่นอย่างมากเลยที่เราพบก็อยู่ในแถวอีสานใต้ ข้อความใน จารึกเหล่านั้นนะครับ ทำให้เราทราบว่าพระองค์เนี่ยมีความมุ่งมั่น ที่จะบำเพ็ญประโยชน์สร้างโพธิญาณสร้างบารมีให้กับตัวท่านเองแล้วก็สร้างความสงบสุข เรียกง่ายๆว่าสร้างสวัสดิการนะครับให้กับประชาชนของพระองค์นะครับ จารึกกล่าวไว้ว่า พระองค์มีปณิธานที่จะช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร ด้วยคุณธรรมและราชกิจอันดีงามของราชะแห่งกัมพูชา ซึ่งสืบต่อจากเราจงตั้งอยู่ในความดี พร้อมมเหสีและนางสนมข้าราชบริพารและมิตรสหาย ให้ไปถึงดินแดนสุขาวดีที่ปลอดภัยจากโรคาทั้งปวง อันนี้ก็คือ เรียกง่ายๆว่าคำสั่งเสียนะครับของพระองค์ให้กับ พระเจ้าแผ่นดินองค์ถัดๆมาที่จะได้ครองราชย์ ในอาณาจักร กัมพูชาหรืออาณาจักรเขมรนะครับ กรณียกิจของพระองค์เนี่ยจะสอดคล้องกับแนวคิดในพุทธศาสนามหายานมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้พระองค์เนี่ย บำเพ็ญพระราชกุศลอย่างยิ่งใหญ่นะครับ พระองค์ทรงต้องการช่วยมนุษย์โลกผู้จมอยู่ในมหาสมุทรให้รอดพ้นภพชาตินั่นก็คือ ให้หลุดไปจากวัฏสงสารนะครับ อย่างน้อยที่สุดท่านก็สร้างอโรคยาศาลาเพื่อบรรเทาทุกข์นะครับในแนวคิดตาม คตินะครับของ พระโพธิสัตว์ที่จะมุ่งไปสู่นิพพาน นะครับพร้อมกับสร้างความสุขให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้นะครับ ทีนี้ผมได้บอกว่ามีหลักฐานธรรมกายอยู่ใน จารึกของพระองค์นะครับ อย่างที่เรียนไปให้ทราบแล้วนะครับว่า จารึกเหล่านี้ หรือกลุ่มจารึกเหล่านี้อยู่ในอโรคยาศาลา ผมจะยกตัวอย่าง จารึกสักชิ้นหนึ่งนะครับออกจากกลุ่มนี้ก็คือจารึกเมืองพิมาย จารึกนี้เป็นแท่งหินนะครับ เขียนไว้ทั้ง4ด้าน ด้านแรกก็พออ่านได้ด้าน2 3ก็ บุบสลายไปบ้างนะครับด้านที่4ก็ยังสมบูรณ์อยู่ เนื้อหาส่วนใหญ่ ก็พูดถึง เริ่มต้นนะครับ ว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7ทรงสรรเสริญพระพุทธเจ้านะครับสรรเสริญอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกัน นอกจากนั้นก็จะพูดถึงสรรพสิ่งนะครับที่พระเจ้าชัยวรมันที่7ได้อุทิศให้ไว้กับ อโรคยาศาลาแห่งนี้รวมทั้งบุคลากรต่างๆมีทั้งแพทย์มีทั้งผู้ช่วยแพทย์มีผู้เตรียมยามีผู้หุงยามีผู้ปัดกวาดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ จารึกไว้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นที่น่าสังเกตว่าบุคคลที่อยู่ในจารึก ของเขมรนะครับนอกจากกษัตริย์แล้วก็มีเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกข้าทาสเท่านั้นที่จะมีชื่ออยู่ส่วนคนระดับกลางๆนะครับไม่มีชื่ออยู่ในจารึกต่างๆเหล่านั้นนะครับ จารึกที่ กล่าวนี้นะครับที่เรียกว่าจารึกเมืองพิมายนั้นนะครับ มี บรรทัดแรกเลยเขียนไว้ว่า นะโมวุฒายะ นิรัมมานะธรัมมะสามโภคะ มุรัตติเย ห่อลิ้นยากพอสมควรนะครับนี่เป็นภาษาสันสกฤตให้ผมอ่านใหม่ก็อาจจะอ่านได้ไม่เหมือนครั้งนี้นะครับ คำแปลก็คือว่า นะครับ พระองค์ทรงนมัสการพระพุทธเจ้า ผู้ประกอบด้วยธรรมกาย สัมโภคกายและนิรมานกาย นี่ก็คือหลักฐาน อย่างชัดเจนว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7ทรงเลื่อมใสและนับถือในพระธรรมกาย ทรงเลื่อมใสและนับถือในพระพุทธศาสนา ทรงเลื่อมใสและนับถือในพระพุทธเจ้าที่ประกอบด้วย พระธรรมกายสัมโภคกายและนิรมานกายนะครับ จารึกเหล่านี้นะครับที่ผมเรียกจารึกเหล่านี้เพราะว่ามีหลายจารึกเรียกว่ากลุ่มจารึกก็ได้นะครับมีข้อความเหมือนเหมือนกัน เริ่มต้นด้วยการสรรเสริญพระพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระธรรมกายสัมโภคกายและนิรมานกายอย่างชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของสิ่งของที่ใช้บริจาคนะครับ ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะครับว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7ไม่ใช่เพียงแต่นับถือ พระพุทธเจ้าหรือพระธรรมกายเพียงอย่างเดียวทรงเข้าใจลึกซึ้งในเรื่องนี้ดี ทรงปฏิบัติธรรมะ ด้วยพระองค์เองนะครับไม่ได้สั่งให้ผู้อื่นทำให้นะครับ หลักฐานนั่นคืออะไรนะครับ ปกติเนี่ย กษัตริย์แต่โบราณหรือบุคคลสำคัญแต่โบราณเนี่ยจะไม่นิยม สร้างรูปเหมือนของตัวเองนะครับอันนี้เป็นคตินิยมทางตะวันออก ซึ่งตรงกันข้ามกับคตินิยมทางตะวันตกที่บุคคลสำคัญมักจะสร้างรูปเหมือนของตัวเองนะครับเห็นได้เยอะแยะนะครับ แต่ว่า พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยทรงสร้างรูปเหมือนของตัวเองในหลายๆลักษณะ นะครับ ที่ผมจะได้นำเสนอกันต่อไปนะครับแต่ลักษณะหนึ่งที่เห็นชัดและเป็นหลักฐานว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ปฏิบัติ ธรรมะ ด้วยนะครับไม่เพียงแต่ เชื่อในศาสนาพุทธนั่นก็คือรูปสลักของพระองค์นะครับ ที่ อยู่ในท่า สมาธินะครับ ประติมากรรมหรือรูปสลักอันนี้เนี่ยของพระเจ้าชัยวรมันที่7พบโดยบังเอิญนะครับส่วนพระวรกายของท่านเนี่ยพบใน เมืองโบราณนครธม อยู่ในสภาพที่ถูกทุบทำลายแล้วก็พระเศียรหายไป นะครับ พระเศียรของรูปประติมากรรมเนี่ย ไปจัดแสดงอยู่ที่ฝรั่งเศสในยุคที่ ฝรั่งเศสเนี่ยครอง กรุงกัมพูชาอยู่เมื่อประเทศเขมรนะครับ แล้วก็ ได้นำไปจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์กรุงพนมเปญต่อมาก็ นำมาต่อกัน ก็โดยบังเอิญก็พบว่าเข้ากันได้ดีก็เลยเป็นรูป สำคัญที่เป็นหลักฐานแสดงว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7ไม่เพียงแต่ เคารพนับถือในพระศาสนาแต่ว่ายังปฏิบัติ ตาม ธรรมเนียมหรือว่าสิ่งที่ควรปฏิบัตินะครับนั่นก็คือนั่งสมาธิ นะครับ ปฏิบัติธรรม ด้วยนะครับ รูปที่ท่านนั่งสมาธิเนี่ยไม่ใช่มีเพียงรูปเดียวก็ปรากฏว่าที่สุโขทัย ก็มีรูปของท่านนะครับแต่ว่าเราได้มาเพียงท่อน ที่เป็นพระวรกายแล้วก็พระเพลาทำไมเชื่อมั่นอย่างนั้นเพราะว่า พระแข้งนะครับ พระชานุ นะครับต่างๆเหล่านี้รวมทั้งสัดส่วนเนี่ย ใกล้เคียงหรือเรียกว่าเท่ากับ ประติมากรรมรูป พระเจ้าชัยวรมันที่7ในท่าสมาธิที่ผมได้เอ่ยไว้เมื่อครู่นะครับ ฉะนั้นถ้าเราโชคดีหลักฐานโบราณคดีชิ้นใหม่ๆขึ้นมาก็เราอาจจะได้เห็น ภาพของหรือประติมากรรมของพระเจ้าชัยวรมันที่7ในท่าสมาธิ หรือในท่าที่ทรง ปฏิบัติบำเพ็ญ สมาธิภาวนาอยู่ด้วยก็ได้นะครับ เอาละครับ เราได้รู้จักพระเจ้าชัยวรมันที่7ผู้สร้างปราสาทบายนพอสมควร รวมทั้งได้รู้จักถึงมเหสีสองพระองค์ของท่านนะครับผู้มีส่วนผลักดันให้ท่าน เปลี่ยนมานับถือ พุทธศาสนามหายานครับ <coughs> ขอนำท่านกลับมาสู่ปราสาทบายนหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่สร้างโดยพระเจ้าชัยวรมันที่7ทำให้เราทราบว่า ธรรมกายเนี่ยอยู่ที่อาณาจักรเขมร ซึ่งเป็นพุทธอาณาจักรในช่วงของพระเจ้าชัยวรมันที่7ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ปราสาทบายนดังที่เรียนแล้วนะครับ เป็นปราสาทหินขนาดใหญ่นะครับตั้งอยู่กลางเมือง เพื่อ สร้างโดยพระเจ้าชัยวรมันที่7เพื่อพระองค์เองนะครับ การเป็นปราสาทที่อยู่ศูนย์กลางพระนครเช่นนี้เนี่ย จำเป็นจะต้องเป็นศาสนสถานที่สำคัญ นะครับมี ความหมาย ในสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับรูปลักษณ์ภายนอกก็ตามหรือ ปรัชญาหรือแนวความคิดที่แฝงอยู่ใน โครงสร้างของสิ่งก่อสร้างเหล่านั้นนะครับรวมทั้งเครื่องประดับตกแต่ง เช่นภาพสลักฝาผนังต่างๆเหล่านี้นะครับย่อมมีความหมายอย่างลึกซึ้งนะครับ ค่อยๆตามผมมานะครับจะพาไปรู้จักกับปราสาทบายนในแง่ของspiritual มากกว่าในแง่ของการท่องเที่ยวนะครับ ปราสาทบายน เรียนง่ายๆว่าแบ่งออกเป็น3ชั้นหรือ3ท่อนตามระดับความสูงต่ำนะครับชั้นล่างสุดเนี่ย สร้างขึ้นมา โดยให้ความหมายของ กามธาตุหรือกามภพ ชั้นที่2ก็เป็น สถาปัตยกรรมต่างๆรวมทั้ง เครื่องประดับตกแต่งแสดงถึงความเป็น รูปธาตุหรือรูปภพและชั้นบนสุดนั้น ที่มี ลักษณะเป็นทรงกลมแตกต่างไปจากศาสนสถานอื่นๆของ เขมรที่เป็นรูปเหลี่ยมนะครับรูปสี่เหลี่ยมจะเป็นจัตุรัสหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ตามแต่ว่าที่ปราสาทบายนนั้นชั้น3บนสุดเป็นรูปทรงกลมนะครับ อันนั้นก็แสดงถึงอรูปธาตุหรืออรูปภพนะครับ เรามาค่อยๆรู้จักแต่ละชั้นกันนะครับ ในชั้นล่างซึ่งเป็น ส่วนที่แสดงถึง กามธาตุหรือกามภพนั้นเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นชั้นของมนุษย์โลกนะครับ ภาพสลักหรือสิ่งที่ตกแต่งฝาผนัง ในชั้นนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่สนุกสนานนะครับ ตื่นเต้นอันได้แก่เรื่องของ มหาสงครามระหว่างกองทัพเขมรของพระเจ้าชัยวรมันที่7กับกองทัพจาม ผู้รุกรานและรวมทั้ง ภาพสัพยุทธชิงชัยนะครับ ยุทธภูมินะครับทั้งทางบก และทางทะเล หมายถึงที่ทะเลสาบนะครับของเขมรนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ก็ยังมีภาพสลักของวิถีชีวิตสามัญของชาวเขมรในยุคนั้น ลักษณะเช่นนี้เนี่ยไม่เคยปรากฏที่ปราสาทหินชิ้นอื่นๆเลยนะครับในภาพเนี่ยนะครับเราก็จะเห็น ชาวบ้านนะครับวิถีชีวิตชาวบ้าน ปิ้งนะครับ ปลาเนื้ออ่อนนะครับก็หรือเรียกง่ายๆว่าปลาย่างซึ่งแสดงให้เราเห็นว่าปลาย่างนี่มันมีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็ยังมีรูปการปรุงอาหารนำสุกรทั้งตัวนะลงไปต้มนะครับ มีเตา มีไฟนะครับแล้วก็หม้อขนาดใหญ่มหึมา เอาหมูทั้งตัวลงไปต้มนะครับแล้วก็มีการหุงข้าวนะครับต่างๆมีความบันเทิงในสังคมของเขมรยุคนั้นก็คือการชนไก่นะครับแล้วก็มีการพนันขันต่อเห็นชัดเจนนะครับส่วนในแง่ของ กุศลกรรมบ้างนะครับ ตามที่เรียนให้ทราบแล้วว่าพระนางอินทรเทวีนี่เป็นนักปราชญ์ ทางสันสกฤตได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าชัยวรมันที่7ให้เป็นครูใหญ่หรืออาจารย์ใหญ่ในสำนักวิชาการของพระองค์นะครับก็จะเห็นสิ่งที่ผมเชื่อมั่นว่าเป็น รูปของ สตรีนะครับเพราะว่ามีหน้าอกนะครับแม้ว่าจะเปลือยอกนะครับแล้วก็สยายผม แต่ถ้าไม่ใช่ก็น่าจะเป็นนักบวช ที่สยายผม แต่เนื่องจากอย่างที่เรียนให้ทราบมีหน้าอก ในรูปสลักก็เชื่อว่าเป็นสตรี สตรีเหล่านี้กำลังทำอะไรนะครับ กำลังหยิบคัมภีร์ ใบลานขึ้นมานะครับอ่านสาธยาย จากรูปนะครับมีสตรีอยู่3นางสยายผมแล้วก็ถือคัมภีร์ ขึ้นมาอ่านพร้อมๆกันผมเชื่อว่านี่เป็นการ สาธยายมนต์หรือแม้งั้นเป็นการสวด อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นบทยาวๆจำเป็นที่จะต้อง พึ่ง หนังสือหรือพึ่งคัมภีร์เพื่อใช้ในการอ่านไม่ให้ตกหล่นนะครับ ขนาดของ ภาพสลักนี่ก็สูงมากนี่ตัวผมเองยืนแล้วก็ยังเตี้ยกว่ารูปสลักทั้งมวลนะครับ ภาพสลักเหล่านี้เนี่ยอยู่ชั้น3บริเวณด้านนอกของกำแพง ชั้นล่างนะครับไม่ใช่ชั้น3ชั้นล่าง อยู่ด้านนอกของกำแพงซึ่งผมเชื่ออีกเหมือนกันว่าประชาชนเขมรทั่วๆไปในยุคนั้นคงได้เข้ามาดู ได้สัมผัสได้เห็นสิ่งเหล่านี้นะครับ ส่วน ชั้นที่2เนื่องจาก เป็นสถานที่ที่แคบมากนะครับ เรียนง่ายๆว่าบันได ประมาณ 5-6 ขั้นเนี่ย วางอยู่บนตำแหน่งพื้นที่ประมาณสักไม่เกิน2เมตรหรืออย่างมากเมตร50ก็จะหมดชั้นที่เรียกว่าชั้น2จะตรงขึ้นไปสู่ชั้นที่เรียกว่าชั้น3หรือชั้นบนสุดซึ่งเป็นชั้นอรูปธาตุฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่ อยู่บน ชั้นที่2หรือชั้นของรูปธาตุเนี่ย ผมไม่สามารถหามาได้แล้วก็ค้นหาแล้ว ก็หาภาพเหล่านั้นมาไม่ได้แต่ว่า ทางวิชาการก็บอกกันว่าเป็นรูปของ เทวดาพระโพธิสัตว์ต่างๆที่อยู่ในรูปของ เทวดาในศาสนาพุทธนะครับอยู่ทั่วๆไป จารึกอยู่ทั่วไปหรือว่าจานอยู่ทั่วไปสลักอยู่ทั่วไปบน ชั้นที่2ส่วนชั้นที่3ที่พูดว่า เป็นชั้นของ อรูปธาตุหรืออรูปภพนั้นนะครับขอเรียนให้ทราบว่า ลักษณะของหอกลางเนี่ยนะครับ ของปราสาทบายนตรงนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะที่เรียกว่าสถาปัตยกรรมที่เป็นทรงกลมนะครับจะเห็นได้ชัดมากขึ้นก็ ภาพถ่ายทางอากาศอันนี้จะเห็นความเป็นทรงกลมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทางฝรั่งเขาได้ทำแผนผังเอาไว้ นะครับจะเห็นว่า ปราสาทกลางเนี่ยจะเป็นทรงกลม แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นผังของสี่เหลี่ยม ตามสไตล์ของปราสาทหิน ของเขมรนะครับแล้วก็รูปในแนวตัดก็จะเห็นว่ายอดกลางเนี่ยอยู่ในชั้นที่3แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นชั้นที่2นะครับแล้วก็ชั้นล่างสุด นะครับ ตรงยอดกลางเนี่ยก็จะมีบ่อลึกลงไปนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกันในรายละเอียดว่าบ่อนี้น่าสนใจยังไงนะครับ เอาละครับ ปราสาทชั้น3ซึ่ง ในแอเรียเนี่ย ทาสีแดงๆไว้นะครับมีแผนผังกลมนอกนั้นก็จะเป็นแพลตฟอร์มหรือทางเดินที่เดินไปมาได้นะครับ ผมก็ เคยไปเดินวันนี้มาแล้วนะครับ นี่รูปที่เห็นชัดๆอีกรูปหนึ่ง ของปราสาทกลางที่จะเห็นสันฐานกลมอันนี้ก็ต้องใช้กล้องพิเศษมากๆไม่อย่างนั้น ถ่ายมาแล้วไม่กลม <laughs> เห็นเป็นแท่งๆเท่านั้นเอง แผนผังเหล่านี้มาจากไหน เนื่องจากพระเจ้าชัยวรมันที่7นับถือศาสนาพุทธมหายานนะแล้วก็เชื่อมั่นกันว่าอยู่ในนิกายตันตระ ของพระอวโลกิเตศวรนะครับ ตันตระนั้นคืออะไรตันตระนี่ก็คือการที่พยายามจะนำเสนอสิ่งที่เป็น นามธรรมให้เป็นรูปธรรมอันนี้เพื่อความเข้าใจง่าย แล้วก็ ทาง ตันตระเองก็บอกด้วยว่าวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ ผู้ที่ปรารถนาความหลุดพ้นเนี่ย ไปสู่ความหลุดพ้นสมประสงค์ได้ไวขึ้น ก็น่าจะจริงนะครับเพราะว่าจากนามธรรมมาเห็นเป็นรูปธรรมก็เข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นมากกว่าที่จะมาแค่พูดอย่างที่ผมพูดอยู่อย่างนี้เอารูปมาเสริมด้วยก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ฝรั่งเรียกว่าไดอะแกรมหรือเรียกว่าทางศัพท์เทคนิคก็จะเรียกว่า มันดาลาก็ได้ ก็มาจากคำว่ามณฑล นะครับ มณฑลอันนี้เนี่ยไม่ใช่มณฑลของเขมรนะเผอิญ ทางเขมรไม่ได้เขียนหรือว่าสร้าง หลักฐานชนิดนี้ไว้อันนี้ไปขอมาจากทางญี่ปุ่น นะครับอันนี้ก็เป็นไดอะแกรมหรือมันดาลาหรือมณฑลที่ทำให้เราเข้าใจผัง ของปราสาทบายนได้ชัดเจนขึ้นนะครับ อันนี้ ตรงกลางนะครับที่เห็นแดงๆเนี่ยนะครับจะอธิบายได้ว่าทำไมผังของ ปราสาทบายนถึงเป็นรูปทรงกลม นะครับดังที่เรียนให้ทราบแล้วว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7ตั้งใจที่จะสร้างปราสาทบายนให้เป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิของพระองค์ ฉะนั้นจึงต้องจำลองความศรัทธาความเชื่อทั้งหลายเนี่ย ที่ท่านเชื่อนะครับให้ลงมาอยู่ในแบบของรูปธรรมเห็นได้ชัดเจนก็เลยนำเอาสิ่งที่เรียกว่า วัชรธาตุมณฑลหรือวัชรธาตุมันดาลาเนี่ย เข้ามา เป็น โครงสร้างของปราสาทหลังกลาง ของปราสาทบายนอีกทีหนึ่งนะครับ การที่ได้นำเอา วัชรธาตุมณฑล หรือตัวอย่างที่ผมเอามาให้เห็นเนี่ย พอดีเป็น เรียกว่าคันพระโกศธาตุมณฑลนะครับ ก็รองลงมาหรือคล้ายๆกับวัชรธาตุมณฑลนั่นแหละอันนี้ที่ญี่ปุ่น ก็มีการบูชาไอ้มณฑลอันเนี้ยเพื่อที่จะ ไปสู่ความสำเร็จหรือความหลุดพ้นได้อย่างรวดเร็ว แต่ของพระเจ้าชัยวรมันที่7ไม่ใช่แค่บูชามณฑลนะครับจำลองมณฑลมาไว้บนโลกนี้เลยบนพื้นโลกมนุษย์นั่นก็คือสร้างปราสาทบายนให้เป็น วัชรธาตุมณฑลอย่างชัดเจนอันนี้เพื่อที่จะปกปักรักษา อาณาจักรของพระองค์ด้วยแล้วก็เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการบำเพ็ญบารมีของพระองค์นะครับ วัชรธาตุมณฑลที่ชัดๆเนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวเรา ในตอนต่อๆไปผมจะได้ขยายความนะครับ อาณาจักรอื่นๆก็ใช้เหมือนกันนอกเหนือไปจากญี่ปุ่นที่ผม นำเสนอมาแล้วที่ชวาหรือในอาณาจักร ของราชวงศ์ไสเลนในอินโดนีเซียก็จะใช้ วัชรธาตุมณฑลเนี่ยในการสร้างบุโรบุโด ซึ่งผมจะได้นำเสนอต่อไปนะครับวัชรธาตุมณฑลอันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า มีศูนย์กลางนะครับแล้วก็มี ไปทั้ง4ทิศนะครับแล้วก็ทิศแยกออกไปอีกด้วยทั้งหมดก็เป็น8ทิศนะครับเราก็จะเห็นว่า ใน แผนผังของปราสาท ประธาน ของทางบายนนั้น ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือตรงกลางแล้วก็จะมีแยกออกไป8ทิศ ทำให้คอมเพล็กซ์ทั้งหมดนี้รวมกันกลายเป็นรูปลักษณ์ของปราสาทที่เป็นทรงกลมนะครับ วัชรธาตุมณฑลอันนี้เนี่ยนะครับ อธิบายง่ายๆนะครับ จำชื่อไว้นิดหนึ่งวัชรธาตุมณฑลเพราะว่าถ้าตามจะติดตามรายการผมต่อไปก็จะพูดถึงคำนี้เนี่ยบ่อยๆนะครับวัชรธาตุมณฑล จะมีแผนผังคล้ายๆหรือง่ายๆอย่างนี้นะครับคือตรงกลางเนี่ย จะหมายถึงพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระ ไวโรจนะพุทธะ นะครับแล้วก็มาทาง ตะวันออกของท่านก็จะมีพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งเรียกว่าพระอักโสภยพุทธะ ทางใต้ก็จะมีพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระรัตนสัมภวพุทธะ ตะวันตกมีพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระอมิตาพุทธะ แล้วก็ทางเหนือก็คือพระอโมฆสิทธิพุทธะ ทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นแกนกลางนะครับสี่ทิศของวัชรธาตุมณฑล ส่วนในทิศที่เฉียงนั้นน่ะก็จะเป็นทิศประจำ ของพระโพธิสัตว์นะครับ ประจำพระองค์หรือพระโพธิสัตว์อันเกิดจากพระพุทธเจ้าทั้งสี่ทิศอีกทีหนึ่งนะครับ จะขอบอกชื่อ เร็วๆง่ายๆนะครับไม่ต้องจำนะครับ องค์แรกก็คือ พระไวโรจนะพุทธะเนี่ยนะครับก็จะสร้างพระสมันตภัทระหรือพระสมันตภัทโพธิสัตว์นะครับ พระอักโสภยพุทธะก็จะสร้างพระวัชรปาณีโพธิสัตว์นะครับ พระรัตนสัมภวะพุทธะ ซึ่งอยู่ทางใต้นะครับ ก็จะสร้างพระรัตนปาณีโพธิสัตว์ส่วนพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ก็จะเกิดจากพระอมิตาพุทธนะครับซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็พระวิศวปาณีโพธิสัตว์ก็จะเกิดจากพระอโมฆสิทธิพุทธะซึ่งอยู่ทางเหนือนะครับ ชื่อที่อยากจะให้จำนะครับก็คือพระไวโรจนะพุทธะซึ่งเป็นทยานิพุทธที่อยู่ตรงกลางอันนี้สำคัญมากนะครับ ซึ่งเราจะได้เอ่ยถึงท่านบ่อยๆถ้าทำความเข้าใจและรู้จักท่านในตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เข้าใจว่าพระธรรมกายเนี่ยนั่นคืออะไรนะครับองค์ต่อมาคือสมันตภัทรโพธิสัตว์ซึ่งผมจะเอ่ยชื่อของท่านบ่อยๆนะครับในคัมภีร์ที่เกี่ยวเนื่องกับท่านเพราะว่านี้จะเป็นอีกหลักฐานหนึ่งเป็นเบาะแสนะครับถึงหลักฐานของพระธรรมกาย ในท้ายที่สุดนี้ผมก็อยากจะนำเสนอแผนผังอีกอันหนึ่งซึ่งบอกให้ทราบว่า วัชรธาตุมณฑลหรือวัชรธาตุมันดาลาเนี่ยก็ถูกนำไปใช้ในเจดีย์ของเนปาลเช่นเดียวกันนะครับก็มีการวาง ศิลาหรือรูปลักษณ์ต่างๆ ของพระพุทธเจ้าหรือทยานิพุทธแล้วก็พระโพธิสัตว์ ลงไปเป็นรากฐานของพระเจดีย์แล้วข้างล่าง4องค์นั่นก็คือ รูปพระโพธิสัตว์ที่ทำด้วยโลหะเป็นของโบราณนะครับซึ่ง เป็นหลักฐานชี้ให้เห็นว่ามีการสร้างพระโพธิสัตว์ประจำทิศต่างๆ ทั้ง4ทิศนี้ด้วยนะครับ ในตอนต่อไปผมจะนำเสนอว่า ด้วยคัมภีร์ใดนะครับเราถึงจะได้หลักฐานของพระธรรมกาย ที่เกี่ยวเนื่องกับปราสาทบายนแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ